ทุกคนคะข้างๆก็จะมีร้านขาย souvenir นะคะ อันนี้โอ้องค์ท่านพระ300อ๋อ300น่ารักสวยมากเลย แต่เราไม่มีเงินนะสิ มันมีแค่รูปภาพก็ดีแล้วนะ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้500กว่าเปิดแพง นี่ค่ะ อันนี้1,000เลย เป็นเซ็ต1,000แบบเป็นเงินก็มีนะทุกคนนะ นี่ค่ะ แบบเป็นเงิน1,400เออ เข้าใจทำเนาะ แป๊บนึงแป๊บนึง 2 minute 2 minute มีหลายสิ่งหลายอย่างนั่นแหละทุกคน นี่ค่ะ นี่เป็นเกาะนี้ก็มี อันนี้250สวยมาก สวยมาก อันนี้แพ็คหนึ่ง800 800นี่350เมื่อวานซื้อไป400เลย ที่ตลาดโน้นอ่ะ แต่อันนี้ถูกกว่า โอเค ไม่เป็นไร มันอยู่คนละ location นี่ค่ะทุกคน อันนี้1,000สินค้าเยอะแยะเลย มันจะขายดีที่เก่า อันนี้ที่พัดนะทุกคนพัด1,500นี่พัด อู้แพงจังเลยพัดอะ แพงมากทุกคนค่ะ souvenir <laughs> งามอยู่นะฮะพี่น้องอาจจะซื้อทุกสิ่งทุกอย่าง งบก็หมด แล้วก็ไม่มีที่เก็บที่ถือด้วย อันนี้ Japan เอาอันนี้เป็นติดตู้เย็น ติดตู้เย็น นี่ทำเป็นจากหินนะจากหิน น่ารักดี อันนี้2,000ทุกคน อันนี้เป็นแบบถ้วยอ้นอยู่ในกระจกของแพง โอ้ถ้วยชาน่ารักทุกคน8,000ละ สวยมากเลยน่ารัก โอเค โอเค พามาดู อันนี้เป็นพวกตุ๊กตาตุ๊กติ๊กติ๋งติ๋ง เสื้อ500 500โอเค จะไปแล้วนะทุกคนนะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปต่อนะ ไปต่อ เมืองพอเป็นสังเขปนะ นี่น่ารักมากเลย เป็นพวงกุญแจได้นี่ไง พวงกุญแจได้750ทุกคน โอเค ขอบคุณค่ะ คนเยอะมาก ไปละไปละไปละ ขอบคุณมากขอบคุณมาก หาทางออกก็ได้